สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนครับ FC สุขุทุกคน วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว สาวสำน้อยเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับอยากได้งัวสาวสำน้อย ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ยาว แบบยาวๆนะครับเนาะได้การครับนี่ วันนี้กับวันที่25ครับผมเดือนมกราคมพ.ศ. 2565เป็นงัวครบเครื่องเรื่องเป็นโบสนะครับเด้อ พูดนะครับ ผมย่นผมย่อนเพิ่น เจ็ดสีเพิ่นนี่แดงเป็นแดงครับ นั่นนะครับสองสาวนี่นะครับเด้อ เปิดไว้แพ็คคูนะครับเนาะ FC ก็เรียกร้องมาหลายเปิดไว้เนี่ยเจ้าโม่ ลงหน้าลงหลังเริ่มเปิดราคางัวโอ้ย FC ศูนย์ให้นะครับโอ้ย ครับครับเดี๋ยวจะเปิดไปเลยนะครับเนาะ งัวสาวน้อยสองตัวนี้เปิดไว้ราคา62,000นะครับเนาะ62,000นะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ผู้ใดล่ะส่งให้หัวเฉาเจ้าเองนะครับเด้อ อ๋อนี่แหละครับ สองสาวนี่นะครับเนาะ แม่นี่ก็สีเม็ดกับเปลือกครับผม แม่นี่แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับแม่นี่ คือว่าแฟนเพจแฟนครับอยากได้งัว สาวน้อยกูนี่นะครับเนาะก็มีนะครับเนาะ งัวสาวน้อยกูนี่ก็มีนะครับเนาะ เปิดแพ็คคู่คือกันครับนี่ สองตัวนี้นะครับเด้อ นี่นะครับสองตัวนี้ ตัวละอันนี้มันเล่นะครับเนาะ เป็นมันเล่ครับนี่ตัวนี้มันครับไม่เป็นมันเล่นะครับเด้อ แพ็คคู่เนาะครับเนาะ ลองลงมานี่ก็ ชุดนี้ก็ถือๆนะครับเด้อ ถือเป็นถือเลยครับ งัวสองนี่สองตัวนี้ ตกตัวละว่าถึง20,000นะครับเด้อ19,500เนาะครับเนาะ ตัวละ19,500ครับผม ว้าหัวเจ้าไข่งัวจังไหนคือ ราคาไปถึง20,000นี่นะครับ แฟนเพจแฟนคลับ FC อยากได้เขาคอก อยากได้ไปไว้ทงไห้ทงน้าได้กันนะครับเด้อ เอาไปไว้ทงไห้ทงน้าได้กันนะครับเนี่ย พี่เป็นพี่แหละครับ คลิปนี้ก็มีแพ็คคูอยู่ สองสไตล์สองแบบนะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่ออก เล่ๆจักน้อยนะครับเนาะ มันเล่มันเล่แหละครับผม แม่นี่ก็มันนะครับแม่นี่ก็ได้ นี่นะครับเนาะ สองตัวนี้ครับผมเปิดไว้เบาๆ ตัวละ19,500ครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ ในราคาที่หัวเฉาเย่าเปิดแพ็คคู่ไว้นี่นะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ ทั้งสองคู่เลยนะครับเด้อ คู่น้อยหน่อยก็ คู่ใหญ่บาทครับ คู่ใหญ่นี่ก็62,000เนาะครับเนาะคู่ใหญ่นี่ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาครับทั้งคู่เลยนะครับเด้อ จิมิดำคอเข้าดำ จิมิดำคอเข้าดำทั้งคู่นะครับเด้อ มาออกสไตล์บามันไทยใหญ่เขาชุดนี้ครับผม เปิดไว้เบาๆครับผม ใหญ่มาเต็มเสาตัวเดียวก็ขายได้แล้วครับ62,000คนครับหางเลือกหางลามดีทุกตัวนะครับเด้อ ทั้งคู่เนาะครับเนาะหางเลือกหางลาม ในด้านเลือกด้านลามก็ได้ โอ้นะครับเบิ้งเอาเลยครับ มาเบิ้งอีกชุดนี้บ้างครับผม ชุดนี้นะครับเนาะ นี่มาอีกแล้วครับ ชุดนี้ก็เล่าใจเนาะครับเนาะตัวละ10,000กว่าบาท 19,500แล้วได้ก็39,000นะครับผมคู่นี้เนาะครับเนาะ คู่นี้ก็62,000ครับแดงๆเข้มๆยกแพ็คไปลดให้พิเศษนะครับเด้อ เมื่อแฟนเพจเพิ่งครับ FC อยากได้งัวสาวสี่เขาคอกเอาเขาไปไว้ในคอกนะครับเนาะ ลดให้พิเศษครับเนี่ย เหมาไปทั้งสี่ตัว หรือว่ามักจะไอออกสไตล์น้อยๆอย่างสี่ก็ ยังโทรมานะครับเนาะมักแบบใด เมื่อเจ้ายอดจัดให้ทันทีครับผม นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเบิ่งมาเลยครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมขอบคุณอะไรครับแฟนเพจแฟนครับ FC สุขุทุกคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะ สวัสดีครับผม